โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าไอ้ช่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนื้อหาครบทุกบททุก playlist จริงอยู่ครับว่าเนื้อหาหรือชื่อ หรือชื่อคลิปหรือชื่อบทต่างๆ ตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกับหนังสือเรียนในมาในไม่อาจจะไม่เหมือนกับหนังสือเรียนที่น้องอาจไปเปิดและเปิดเทียบกัน อาจจะชื่อไม่เหมือนกัน แต่พี่ยืนยันตามนี้นะครับว่านี่คือ playlist เนื้อหาทั้งหมดที่ ต้องต้องควรจะเรียนรู้ พี่ทำการอัปเดตหมดแล้วนะครับ เป็นเนื้อหา อัปเดตเนื้อหาใหม่นะครับ เช่นฟิสิกส์อะตอมฟิสิกส์นิวเคลียร์ที่มันจะต้องมีมาเพิ่ม อันนี้พี่เติมเข้าไปแล้ว อะไรที่ไม่ออกแล้วไม่อยู่ในหลักสูตรแล้วก็ตัดทิ้งแล้วเช่นกัน พี่มีเลื่อนลงมาเนี่ยพี่จะมีการใส่ ความยาวของคลิปทั้งหมดทุก playlist ไว้นะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นเนื้อหาเป็นตัวเลขสุดท้ายแล้วนะครับ ความยาวของคลิปถ้าพูดกันทั้งหมดก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ นาที หนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่นาทีสิหนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบเก้า วินาทีนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการรวมแล้วนะครับ ทั้งหมดจริงๆ นั่นก็คือจริงๆ แล้วถ้าเราเห็นตัวยาวความยาวตัวนี้ทั้งหมดนี่คือเนื้อหาคอร์ส เอ็น ดี ดี หนึ่ง คอร์สเลยนะครับ มีน้องบางกลุ่มนะครับที่รู้สึกว่าจริงๆ แล้วตัวเองไม่เข้าใจฟิสิกส์เลยจะชอบจะชอบพูดแบบนี้นะฮะพี่จะชอบพูดเสมอว่าจริงๆ แล้วน้องอ่ะเข้าใจฟิสิกส์แต่สิ่งที่น้องอาจจะอ่อนไปคือเรื่องเลข น้องบางคนมีปัญหาเรื่องคณิตศาสตร์น้องไม่ได้มีปัญหาเรื่องฟิสิกส์คอนเซ็ปต์ฟิสิกส์น้องเข้าใจหมดเพียงแต่ว่าคณิตศาสตร์เป็นตัวที่ก็ต้องยอมรับว่าวิชานี้เป็นวิชาคำนวณเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์มีส่วนสำคัญในการที่จะแก้ปัญหาทางฟิสิกส์ออกมาเพื่อให้มันได้คำตอบดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นข้ออ้างนะครับมีปีหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปลายปีช่วงช่วงหยุดปีใหม่พอดีนะครับฟุ้งซ่านก็เลยทำการอัดคลิป <laughs> เพื่อหนักคณิตศาสตร์ในฟิสิกส์ทั้งหมด ไม่มีข้ออ้างอีกต่อไปความยาวของคลิปนี้ประมาณ เก้า ชั่วโมง สิบแปด ตอนนะครับรวมเนื้อหาฟิเอ่อเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่จำเป็นในการใช้วิชาฟิสิกส์นะยังไม่พอครับนี่คือเนื้อหาในชีตหลักที่พี่สอน มีอยู่ช่วงปีหนึ่งนะครับที่ซึ่งในปัจจุบันยังเป็นก็คือว่า ข้อสอบนะครับมีแนวโน้มที่จะมาออก อย่างง่ายขึ้นนะพี่พูดตามตรงว่าง่ายขึ้นและมีการล้อไปตามแบบฝึกหัดท้ายบทของหนังสือเรียนสสวทนะครับพี่ก็เลยมีปีหนึ่งลุยเลยครับแก้เอ่อทำทำลุยโจทย์ด้วยกันนะครับในหนังสือเรียนสสวททุกเล่มทุกตอน ความยาวทั้งหมดเนี่ยหกเล่มนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงพูดกลมๆแต่พี่ดอกจันไว้ก่อนนะครับว่า พี่มาจะเอ่อพี่มาจะพี่จะแนะนำแบบนี้ด้วยนะครับก็คือว่าถ้าน้องเรียนเอ่อเนื้อหาข้างบนไปแล้วไอ้หนึ่งร้อยสิบสี่ชั่วโมงข้างบนเมื่อกี้เนี่ยน้องไม่จำเป็นต้องมานั่งเรียน playlist นี้นะครับเพราะว่า playlist นี้เนี่ยเราก็รวมหลายอย่างนั่นคือเฉลยข้อสอบไปด้วยเออเฉลยแบบฝึกหัดไปแล้วก็มีการทบทวนเนื้อหาซึ่งไม่ได้สอนในรายละเอียดพี่จะแนะนำว่าไอ้หนังสือสสวทเก็บไว้นะครับเป็นแบบฝึกหัดเสริมให้น้องเวลาที่น้องบอกว่าเอออยากหาหนังสืออยากหาแบบฝึกหัดทำเพิ่มไปทำท้ายบทสสวทเลยนะครับแล้วก็ไปทำเองไม่ต้องมานั่งดูไม่ต้องมานั่งดู playlist นี้เพราะว่าน้องไปดูตรงนั้นน้องทำเองติดอะไรค่อยมานั่งดูคำอธิบายในคลิปพวกนี้ได้นะครับซึ่งก็มีทั้งหมดตามนี้ on ทุกอย่างนะครับอยู่ใน playlist นี้เนาะเฉลยแบบฝึกหัดท้ายเล่มหนังสือสสวทนะครับมีครบทุกข้อทุกมุมไปนะครับ ถ้ายังหาแบบฝึกหัดเพิ่มมีแบบฝึกหัดเพิ่มอีกหนึ่งชุดที่พี่ชอบการันตีและ และ บอกน้องอยู่สม่ำเสมอว่าถ้าอยากฝึกข้อสอบเพิ่มเติมอยากให้ฝึกข้อสอบในช่วงข้อสอบ entrance ปี สี่สิบ หรือปี สี่สิบแปด ครับข้อสอบในช่วงนี้เป็นข้อสอบในช่วงที่ดีมากๆเป็นข้อสอบที่ test concept อย่างแท้จริงเป็นข้อสอบ ที่ดีที่สุดในช่วงของประวัติศาสตร์ข้อสอบเลยนะครับแน่นอนครับแล้วในที่เหลือก็ยังมีการเฉลยข้อสอบในข้อสอบย้อนหลังต่างๆนะครับตั้งแต่เก้าสามัญตั้งแต่ปีห้าเก้าเป็นต้นมาก่อนปีห้าเก้าพี่ไม่ไม่เฉลยเพิ่มนะครับ พี่ยังไม่ได้ลงเพิ่มเนอะมีของปีหกเจ็ดเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับก็เอ่อก็มีเอ่อ แบบมีข้อสอบให้ฝึกฝนกันเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับยังไม่พอถ้าใครไม่มันมือเรายังมีตะลุยโจทย์ The Series เจ็ดสิบเจ็ดข้อนะครับมีตะลุยโจทย์ซีซั่นสองอีกเอ่ออีกหกสิบข้อนะครับมีร้อย Day Challenge นะครับที่ทำไปเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ หกสิบห้านี่แหละนะครับอีกสามร้อยข้อแต่ว่าสามร้อยข้อนี้บางส่วนมันถูกเนื้อหามันเกินไปแล้วนะครับเอ่อน่าจะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะว่าหลักสูตรมันเปลี่ยนทีใน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็เลยนะครับมีบางส่วน เกือบเกือบครึ่งเลยแหละที่มันจะถูกตัดทิ้งนะครับมันไม่สามารถใช้ได้นะครับอ่ะนี่ก็คือประมาณนี้เนาะว่าเนื้อหาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่มั่นใจที่จะพูดว่าเนื้อหาในช่องพี่ไม่เก่าและก็ยังใช้ได้ในถึงปัจจุบันและเดี๋ยวพี่จะรอดูนะครับน้องๆปีนี้นะครับหกสิบแปดมา confirm อีกทีนึงถ้าเกิดใครสงสัยนะครับสามารถจริงๆแล้วมี Hall of Fame เนาะของปีหกเจ็ดนะครับที่รวมน้องๆนะครับที่ได้ทุนการศึกษานะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องทุนสำหรับเด็กหก หกแปดไปด้วยนะครับ น้องหลายๆท่านก็อาจจะเรียนโดยตรงน้องหลายๆท่านอาจจะมาเรียนแค่บางส่วนแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็เป็นตัวเอ่อตัว confirm อีกอย่างหนึ่งว่าเนื้อหาในช่องพี่นะมีความเพียงพอต่อการเตรียมสอบแน่นอนได้เกินหกสิบกันกระจายนะครับรวมไปถึงเอ่อได้คณะกันที่อย่างที่ต้องการเยอะแยะมากมายนะครับกลับมาที่เรื่องของวิธีการใช้ช่องตรงนี้พี่ขอขอขอให้น้องมานั่งอ่านเองแล้วกันนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยพี่แค่อยากจะไฮไลท์เรื่องบางเรื่องในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับถ้าจะมาใช้ช่องพี่ในการเตรียมสอบ เห็นละว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่ต้องการจากน้องอย่างเดียวคือเวลาครับเวลาที่จะใช้ในการเรียนรู้อดทนสร้างวินัยในการทำโจทย์ตรงนี้ให้มากที่สุดเพราะ สรุปภาพรวมของข้อสอบฟิสิกส์ตรงนี้เนี่ยพี่ยังจะพูดเหมือนเดิมว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสอบยังเป็นข้อสอบ เดิม ข้อสอบเดิมหมายความว่าอะไรครับตั้งแต่รุ่นตั้งแต่สมัยพี่เรียนจนมาถึงปัจจุบันข้อสอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงหมายความว่าถ้าน้อง ทำข้อสอบเก่า ย้อนหลังกลับไป ตั้งแต่วันนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้เลยสามสิบปีย้อนไปถึงปีสามสิบห้าเลยก็ได้นะครับปีสามสิบเจ็ดอ่ะเวอร์ไปอ่ะ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบ แปดดิ อย่าเป็นหกสิบเจ็ดเลยย้อนไปสามสิบปีอ่ะให้ทำข้อสอบย้อนหลังไปถึงปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเลยนะครับ พี่ยังมั่นใจว่าน้องจะเจอสิ่งที่มันเป็นแบบฝึกหัดข้อสอบ คำถามเดิมๆ เนื้อหาแนวโจทย์ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วบวกกับเรื่องแบบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยังไม่มีความมั่นคง หรือว่ายังไม่มีความยังไม่มีมาตรฐานในการออกข้อสอบ แต่ละปียังมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของข้อสอบ แต่ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนรูปแบบของข้อสอบตั้งแต่ แกด ตั้งแต่ entrance มาเป็น A-net O-net มาเป็น แกด แพด มาเป็น เก้าสามัญมาเป็น Alevel มาเป็นเอ่อ TCAS or whatsoever แล้วแต่จะชื่อจะเรียก เราจะพบเจอว่าเนื้อหาฟิสิกส์จะยังคงเดิมอยู่ จริงอยู่ครับมันมีการเพิ่มเพิ่มลดหลักสูตร ไปตามกาลเวลาอันนี้ไม่ได้เถียงนะครับ แต่เราจะเห็นว่าเนื้อหาคอใจความหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิม พี่พูดกล้าการันตีว่าอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิม เก้าสิบ เดี๋ยวมันจะเวอร์ไป อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมทุกประการ ดังนั้น วิธีที่ง่ายที่สุดในการเตรียมสอบ วิชาฟิสิกส์และอาจจะรวมถึงวิชาอื่นด้วย พี่ก็ขอพูดเหมือนกันว่าขอแค่น้องทำข้อสอบเก่า และทำให้เยอะที่สุดที่จะเป็นไปได้จบ period ง่ายๆแค่นี้ครับ ไม่ยากกว่านี้แล้ว ไม่มีการตีลังกาเตรียมสอบอะไรใดๆทั้งสิ้น ขอแค่น้องเรียนและทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบเก่าให้มากที่สุดพอจบ และพี่ก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่มีใน ในช่องพี่นั้นมากเกินพอแล้วนะครับ ถ้าทำก็ทำตรงเนี้ยสามพันข้อได้หมดแล้วอ่ะ จะมีข้อสอบอะไรที่ให้ได้ทำอีกแล้วอ่ะ เก็ตภาพออกไหมครับ แต่สิ่งที่มันต้องใช้คือเรื่องของวินัยและเวลา ที่น้องจะต้องทำ ที่น้องจะต้องบังคับตัวเองในการฝึกฝน แค่นั้นเลยครับ วิธีมันง่ายมากเลยคือทำโจทย์ให้เยอะที่สุดอะ แต่คำถามคือไอ้วิธีการที่เราจะทำอะมัน มันมันยากมากๆไง เพราะอะไรครับ หนึ่งมันต้องอาศัยวินัยอย่างสูง สองมันต้องอาศัยความตั้งใจมากๆ วินัยความตั้งใจและการบริหารจัดการเวลา ซึ่งสามสิ่งนี้เป็นสามสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิต ที่โตขึ้น เมื่อน้องโตขึ้นน้องมีความรับผิดชอบสูงขึ้น สามสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ขัดเกลาน้อง แล้วทำให้น้องผ่านในทุกช่วงเวลาและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่พูดตรงนี้พี่พูดถึงแค่วิชาฟิสิกส์แค่วิชาเดียว พี่ยังไม่ได้พูดสำหรับน้องที่สอบหมอสำหรับน้องที่สอบอื่นๆ ที่จะมีอีกกี่วิชาที่ต้องมาดูแลที่ต้องมานั่งอ่าน ถูกไหมครับ ดังนั้นมันต้องมีกลยุทธ์มันต้องมีวิธีการนะครับในการเตรียมตัว ซึ่ง บางคนใช้เวลามาก การมีเวลามากก็เพิ่มโอกาสหรือเพิ่มความน่าจะเป็นที่ งานใหญ่ๆแบบนี้จะทำให้สำเร็จถูกไหมครับ งานใหญ่ๆขนาดนี้กับเวลาอันน้อยนิดโอกาสที่จะทำให้สำเร็จมันก็จะยาก พี่กำลังจะพูดทั้งหมดนี้นะครับ อยู่บนพื้นฐานของความน่าจะเป็นและโอกาส พี่ไม่ได้บอกว่าคนที่มีเวลาเยอะ จะประสบความสำเร็จเสมอไปพี่แค่พูดว่ามันมีโอกาสที่จะมากที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่มีเวลาน้อยเพราะอะไรครับเขามีเวลาเยอะกว่าในการเตรียมตัวถูกไหมครับเพื่อที่อย่างน้อย dek69 ถ้าใครมาเจอ จะซื้อความคิดนี้และจะลองลุยกับทุกวิชาไม่ใช่แค่วิชาฟิสิกส์นะครับ จะลองลุยน้องมีเวลาอย่างน้อยนะหนึ่งปีเลสเซนตั้งแต่ถ้าถ้าพี่อัดตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ยก็ตั้งแต่มีนาปีที่แล้วจนถึงมีนาปีถัดไปคือหนึ่งปีเต็มถูกไหมครับอ่ะ มาวันนี้ยังไม่ช้าเกินไปยังมีเวลาอีกสิบเอ็ดเดือนน้องมีเวลามากมายที่จะเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ว่าเหมือนกันถ้าน้องบอกว่าถ้าน้องจะเตรียมตัวแค่ เพิ่งมารู้ตัวสักประมาณครึ่งปีหลังเทอมสองเริ่มรู้สึกแล้วว่าต้องเตรียมตัวสอบก็ไม่ช้าเกินไปแต่ว่า นั่นคือโอกาสที่มันอาจจะเริ่มน้อยลง probability หรือความน่าจะเป็นที่มันจะน้อยลงเพราะเวลามันเป็นตัวที่สำคัญมากๆเป็นทรัพยากรที่ มันมันฟรีมันมีแล้วหมดไป มันฟรีแต่ว่า มันผ่านแล้วผ่านเลยดังนั้นน้องพิจารณาวางแผนดีๆนี่คือสิ่งที่เอ่อเอ่อพี่อยากจะฝากไว้แล้วก็อยากจะบอกว่าเอ่อเรื่องของการเตรียมตัวธรรมชาติข้อสอบใดๆมาอ่านที่เว็บนี้ได้เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ได้พูดทุกอย่างตรงนี้ไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้ช่องนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดละกันเพราะว่า นี่คือสิ่งที่ช่องนี้มีและมีหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรที่มากกว่านี้แล้วโอเคนะครับ